สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อผม bell ลาย Channel ตอนนี้หมาน้อยกำลังนอนนะครับ ปากแฮงบ่ได้มันสิตื่น นอนหลับ สองโตเลยครับผม บักอ้ายก็นอนครับ บรรยากาศดี ฝนตก พากันนอนหลับ ครับผม คลิปนี้นะครับ ก็คือเก่าครับผม มักกะไลค์นะครับ ถูกใจกะแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ